ขนาดออกไปโทรศัพท์ได้ไหม ออกไปแน่นะ เนี่ย เรียกเพื่อนมาดูกันเยอะๆได้นะครับผมเป็นของบิงครับผมแต่วันนี้จะร่วมเล่นด้วยนะฮะ ยังไงมาดูห้องนี้เยอะๆนะครับผม ตรงนี้500 คนแล้วหลุดออกไปแล้ว
เมื่อกี้คนดูตั้ง500 คนแล้วอะเราก็หลุด
มันกันแกล้งหรือเปล่า
ไม่หลุดแล้ว เล็บฉีก
ไปไหน
ได้จ้ะ
พี่เก็บมาไหม ไม่คิดไม่เก็บแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
พี่ขึ้นไปเจอกันนะครับผม
ขอบคุณจ้ะ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยครับนั่ง สวีดัตค่ะน้องเหมย ไม่หลุดแล้วยังเล่นเวงกอรี่อยู่หรือเปล่าเล่นจ้าแต่ว่านานๆจะเล่นทีเพราะว่ามันต้องร่วมทีมพร้อม นิกกับพี่บิวไงแล้วว่าไม่ตรงกัน พี่นิกหา พี่บิงกับพี่บิวเจอแล้วเหรอเจอแล้ว พี่บิงกับพี่นิกเป็นแฟนกันเหรอคะอันนี้น้องชายเราเองนะคะหน้าเหมือนกันเลย น้อง
นะครับ
น้องพี่ สวัสดีน้อง เป็นไงบ้างพี่ตบหัวได้ปะ
คุณ
<laughs> ดูแม่งเลย เดี๋ยวต้องมีคนเชื่อจริงแน่เลย สวัสดีค่ะแพรวกุ๊กเก๋าชื่อเท่ว่ะ กุ๊กเก๋าดีปะชื่อเท่ปะ ออม หยก มิวเกซนไหมซนจ้า น้องตาต้าน้องพลอย กีตาร์ค่ะอุ้ม ปี ป้อน หน้านี่เอาอะไรมาขาวเนี่ยตากแดดขนาดนี้ เนฟ หยก โหเสียใจอ่ะเมื่อกี้คนดู500แล้วพอหลุดมาตอนนี้เหลือแค่300กว่าเอง มีจะหมดแล้วอ่ะ แนะนำไปงานแซมหน่อย
งานแจ๊สไปไหนอะ
เซ็นทรัลลาดพร้าว
พระราพาครับผมไปเจอกันเยอะๆนะฮะงานแจ๊สปาร์ตี้อะ
ไม่ใช่แซมปาร์ตี้แซมฮาร์ดเซลวันที่27ถึง29นะคะ ก็วันที่27ถึง29เดือนนี้แหละ มั้งเดือนนี้แหละ เจอกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวงานแซมฮาร์ดเซลก็จะเอา ของไปขายแล้วก็มีของลดราคาเพราะว่างานนี้เป็นงานที่บังคับให้ทุกร้านลดราคา ชิบหายและร้านซีดินไหมคะ ขอราคาลดหนึ่ง ทำไมกล้องมันไม่ชัดอ่ะในนั้นอ่ะ เพื่อนฝากเรียกตาล หยาบคาย น้องบอกว่าเพื่อนฝากค่ะเรียกตาลไม่ถนัดเรียก <laughs> ตาลก็ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะไม่หยาบคายกับคนที่เราไม่รู้จัก
คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อยากอะไร
บอกว่าเรียกสัตว์ได้หรือเปล่า ตาเหมือนแมวนี่ตาเหมือนเก้หรือเปล่า พี่บิ๊กป้อนพี่บิ๊กหน่อยไม่ค่ะเรื่องอาหารเราจะไม่มีการแบ่งกัน พี่บิวเดินไปหาเพื่อน สวัสดีค่ะปุ้ย แอม น้องฟ้าเจอกันเซ็นทรัลลาดพร้าวนะจ๊ะ สาวซีวิส2ใช่ป่าวะใช่แหละ วันนี้ไม่หาวแล้ว เต็มอิ่ม ผมเหรอ คือจริงๆแล้วมันเป็นสีเหมือนปลายอ่ะ สีมันเป็นอย่างนี้แต่ว่า ผมมันยาวแล้วมันขึ้นเป็นสีดำก็ไม่ได้ทำต่อขี้เกียจเพราะว่าผมมันเสียมาก ก็เลยปล่อยเลยตามเลย อิ่มมากเลยก็หิวข้าวอ่ะ นึกไม่ออกอะว่าจะพูดอะไรดีอะต้องช่วยกันถามคำถาม พี่บิงกับพี่นิกสูงเท่าไหร่คะเราสูง170นิกสูง180ใช่ปะ นิกสูง180เรา170ค่ะ เก้เหรอเก้อยู่ที่บ้าน สวัสดีค่ะหมอนเก้เกนจิใครโซนมากกว่าส่วนใหญ่เกนจิจะคึกมากกว่าแบบว่า ไม่อยู่กับที่อ่ะแบบซนอ่ะแต่ว่าเก้มดื้อกว่าซนกับดื้อถ้าซนอ่ะยกให้เกนจิซนแต่ถ้าความดื้อเงียบอ่ะยกให้เก้เพราะเก้ชอบทำลายข้าวของ เอ่อ หน้าเหมือนเก้เลยนี่หน้าดำหรือเปล่า พี่บิงกับพี่นิกใครอายุเยอะกว่ากันคะนิกอายุ22แล้วจ้าเป็นเด็กหนุ่มหน้า เกนจิเลย หมาอ้วน
เฮ้ย
อันนี้คือถ้าอร่อยนะเปล่า
หิวละ
ชอบอ่ะมีงานที่มันแบบรวดเร็วได้บ้างไม่เสีย
บิวแม่งไปไหนกัน ไหนทำไมนะ
อ่ะขอโทษ
ใช่
ใช้ขี้ มูกแล้วแพ้แล้วก็ดีดใส่โต๊ะข้างๆไม่กินจะอ้วกน่าเกลียดเนี่ยแหละแผลขี้มูกนะ
กินไหม
ออกแบบขี้มูกหน่อย
ไม่เอาดิไม่เอา
<laughs> ไม่22เรา20เราเด็กกว่านี้ เกือบ2 ปี สวัสดีเมย์ค่ะ แอม อยากได้หมวกอ่ะมีกำลังจะมีหมวกกับเสื้อคอลเลคชันใหม่ติดตามชม นะจ๊ะ ส่วนกระเป๋าก็ยังสั่งได้อยู่นะคะ แถมเข็มกลัดอยู่เหมือนเดิม ยังกี่ดื้อที่นิกเรียกก็ไม่มาอย่างนี้แหละ คุณชายเขา เรียกว่าไงนะ เขาโลกส่วนตัวสูงเรียกก็ไม่มา สวัสดีค่ะเบาหวิว
ครับ
เออ
เอาอีกแค่ อะไรก็ได้
ถ้ามีเบอร์แจ้เบอร์เดียว มีเบอร์พี่ธีระ ไม่รู้อยู่กับเพื่อนแล้วเขาบอกว่าเขาไม่มาเพราะพรุ่งนี้เขาทำงาน วันนี้เขาอยู่กับเพื่อนที่มหาลัยเขานัดไปสังสรรค์กัน แต่แบตหมดเพราะตอนเดินฉันขอยืม power bank มาฉันไม่มีสายให้ยืม แวะมาหาที่ร้านแป๊บเดียวเราก็ไปแล้วกับเพื่อน เรียกมิ้นหน่อยวันนี้ค่ะฝน ทาง เนยค่ะ นิกเหรอนิกตลกไหมก็เหมือนเดิม อาหันไปหาพี่นิกหน่อยอะ เราไปหันไปหาพี่นิกอะพี่นิก
ของเดือน นี้ ได้ของเดือนไปชั่วโมงนึงพอดีนะครับผม2 วันติดนะครับ ไม่ใช่ทำงานครับผม 12ทำงานถ่ายหนัง13ก็ทำงาน14ก็ทำงาน15ก็ถ่ายหนัง16 17 18 19 20 เหนื่อยมากครับผมขอกำลังใจนะครับ
จ้า โอ้ยอ่อนอ่อน ก็เก่งจริง
ว่าแล้ว
516
ตอนแรกมัน500อย่างเร็วอ่ะว่าเธอออก
เออ ไม่ได้ออกมาหลุด ฉันจะด่าให้
ไม่ละกัน
ฉันเบื่อมากอะเล่นเล่นแล้วก็หลุดเล่นแล้วก็หลุดอยู่ได้ วันนี้ว่าเน็ตฉันก็ดีแล้วนะ แล้วเหมือนแบบ อะไรวะ ใช่
วันนี้เล่นเองฮะ ลิงก์ออกไปเลยไกลๆได้เลยครับผมจัดการเอง นี่นะฮะ วันนี้ เราจะควบโดยการเล่นต่อเลยนะครับผมเคยบอกใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับว่าผมจะมาที่นี่นะครับผมเพราะฉะนั้นบอกเพื่อนเยอะแคปรูปผมตอนนี้ไปก็ได้ครับผมบอกว่าวันนี้ผมจะเล่นนะเหลือเวลาประมาณ18นาทีนะครับ18นาทีในการคุยกันนะครับผมรีบมาเยอะๆนะฮะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ย ทำไมแป๊บนึงนะครับ นี่ถ่ายซ้อนกล้อง โอเค พาทุกคนเข้ามาเยอะๆครับตอนนี้ ใครอยากรู้อะไรถามนะตอนนี้เพราะว่านี่ผมมาเล่นของตัวเองนะตอนนี้ มากันเยอะๆจ้ะ พี่บิงน่าจะน่าเกลียดมากนะ หน้าตาดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ พี่บิงไว้ผมยาวเลยค่ะพี่นิกน่าเบื่อโลกมาก พี่นิกกับพี่บิงหน่อยพี่นิก ทักเมย์หน่อยสวัสดีครับน้องเมย์ครับ ดีครับเธอเอาหูฟังมาใส่ในนี้ไหม ง่ายกว่า วันนี้ทำงานสองเครื่องติดครับ เล่นแทนนะ ใจนะฮะ ตอนนี้ เราเปิดกล้องสายแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดือนตุลาได้ดูแน่นอนครับ สำหรับสายแปดปุ๊บเดี๋ยวจะเปิดซ้อนมาจะมีอีกหลายเรื่องเลยครับผมซ้อนกัน 2-3 เรื่องยังไงติดตามดูกันได้นะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับตอนนี้ เราวิวยังไม่90แต่ใกล้แล้ว น้องใบเตยสวัสดีครับ พี่นิกเป็นคนกวนตีนไหมกวนตีนครับผม พี่บิงใส่บิ๊กไอหรือเปล่าใส่คอนแทคครับผมตอบแทนได้เลยฮะ น้องบัวสวัสดีครับน้องเนยสวัสดีครับ อวยพรวันเกิดให้ตองหน่อยสวัสดีครับผม Happy birthday น้องตองนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลยนะครับผม ครับอายุยืนนานเป็นที่รักของทุกๆคนในครอบครัวนะครับผม อวยพรวันเกิดให้หน่อยน้องตอง อวยพรวันเกิดให้แล้วนะฮะเมื่อกี้ ครับผมพี่นิกคู่บีมหน่อย ไม่บีมครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเล่นเครื่องนี้นะฮะเข้ามากันเยอะๆเลยนะครับผม บอกบิวตี้เร็วๆจะไปแล้ว ติดตามพี่นิกตลอดขอบคุณมากครับผมน้องป่านสวัสดีครับผม เรียกหนูใหญ่หน่อย เอาให้เหรอ อ๋อเล่นก่อนไปแล้วเหรอ บอกเพื่อนรีบมาเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ใครที่อยากเข้ามาดูต่อรีบเข้ามาตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าเล่นอีกไม่นานนะฮะตอนนี้ อีกสักครู่หนึ่ง ครับผมอาบิงเล่นก่อนเล่นก่อน
ได้ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงนะ ผลเมื่อกี้เรานั่งใหญ่